สวัสดีตอนเที่ยงคืนครึ่งค่ะทุกคน พี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีค่ะ นั่นก็คือตุ๊กตาเต่าสเก็ตบอร์ดนั่นเองบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะคะแต่แอบเสียดายไปนิดนึงว่าของฟรีชิ้นนี้เนี่ยแจกแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นนะคะ เป็นแบบที่น้องๆเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วเพราะพี่แป้งชมเพิ่งพาน้องๆเนี่ยไปรับของฟรีมานั่นเอง และเมื่อน้องใส่มาเนี่ยเจ้าเต่าก็จะอยู่ข้างๆหลังของเรานั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยนะคะให้น้องเนี่ยจอยเข้ากลุ่มของเขามาก่อนนะคะน้องๆคนไหนที่เคยเข้าแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะอยู่ในกลุ่มไปก่อนใครที่ยังไม่เคยเข้าพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะกดคำว่า get ยู จี ซี ได้เลยค่ะ quest ของเรานั่นก็คือการที่น้องๆเนี่ยต้องเล่นต่อจากครั้งที่แล้วคือการเก็บสติกเกอร์นะคะให้ครบทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ สติกเกอร์ค่ะ ซึ่งครั้งที่แล้วของฟรีที่แป้งชมพาน้องๆไปทำเนี่ยต้องเก็บสติกเกอร์ทั้งหมด แปดสิบ อันนั่นเอง แต่ครั้งนี้เนี่ยน้องต้องเก็บให้ครบนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบ อันค่ะ ซึ่งน้องๆสามารถไปเกาะที่น้องยังไม่เคยไปได้ผ่านประตูพวกนี้เลยก็ได้นะคะ ซึ่งไหนที่ยังไม่เคยทำก็ไปทำค่ะ ซึ่งประตูที่แป้งชมแนะนำครั้งที่แล้วไปแล้วนะคะน้องๆที่ควรไปทำที่สุดคือประตูที่มีบอลลูนนะคะกับเรดาร์นั่นเอง ส่วนหากน้องๆคนไหนที่ทำไปแล้วเนี่ยก็หาตามปกติตามเกาะต่างๆ ให้ได้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนะคะ แล้วน้องๆก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้เลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรหรือเล่นยังไงนะคะ ให้น้องๆเนี่ยไปที่ประตูที่มีบอลลูนก่อนนะคะ เพราะเราต้องใช้บอลลูนเนี่ยในการเก็บของนั่นเองค่ะ แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยไปอีกประตูหนึ่งคือประตูเรดาร์นั่นเองนะคะ เพราะเราต้องใช้เรดาร์ในการหาเช่นกัน จากนั้นเนี่ยเรดาร์เนี่ยมันจะช่วยให้น้องๆเนี่ยหาของได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ซึ่งน้องเนี่ยสามารถไปโลกใต้ทะเลได้ด้วยนะคะ ด้วยการกดปุ่มด้านขวานะคะเพื่อให้เราดำลงน้ำค่ะ แล้วก็เก็บนะคะใต้ทะเลทั้งหมดเลย จากนั้นก็กดขึ้นมาได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สามารถใช้บอลลูนบินไปยังเกาะต่างๆ ได้อีกด้วย ซึ่งวิธีหาบอลลูนกับเรดาร์เนี่ยพี่แป้งชมสอนไปสองคลิปแล้วนะคะ จะไม่สอนแล้วนะคะน้องๆ ซึ่งเวลาใช้เรดาร์กรุณาเปิดเสียงเกมด้วยนะคะ ไม่งั้นจะไม่ได้ยินและจะหาของไม่เจอนะ เมื่อครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สติกเกอร์แล้วให้น้องๆนะคะ กดคำว่าเคลมนะคะ ก็รับของฟรีชิ้นนี้ไปได้เลย